ส้มโอใบไหม้ ส้มโอใบเหลือง ราสนิมส้มโอ ส้มโอผลเน่าโรคราต่างๆ ใช้ IS และ FK1 ส้มโออ่อนแอต่อโรคเชื้อรา เช่น โรคใบไหม้ใบเหลือง โรคราสนิม และผลเน่า ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพและผลผลิตได้ สารประกอบอินทรีย์ IS ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในพืช อัตราผสมที่แนะนำสำหรับ IS คือ 50 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร โดยควรฉีดพ่นลงบนต้น สิ่งนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าพืชได้รับการปกป้องอย่างเพียงพอจากโรคเชื้อรา IS ใช้เทคนิคการควบคุมไอออนเพื่อป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในส้มโอ การควบคุมไอออนเกี่ยวข้องกับการปรับระดับ pH ซึ่งส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรา การควบคุมระดับ pH ทำให้สามารถป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อราได้ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคเชื้อราในพืช เพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุดการใช้ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกัน ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ FK1 ประกอบด้วยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม สังกะสี และสารลดแรงตึงผิว ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการเจริญเติบโตของพืช อัตราการผสมที่แนะนำสำหรับ FK1 คือ 50 กรัมของถุงแรกและ 50 กรัมของถุงที่ 2 ต่อน้ำ 20 ลิตร ควรผสมถุงเข้าด้วยกันและคนให้ละลายในน้ำก่อนฉีดพ่นลงบนพืช หมายเหตุเมื่อแกะกล่อง FK1 ออกมาจะพบ 2 ถุงบรรจุถุงละ 1 กิโลกรัม ต้องผสมใช้พร้อมกันทั้ง 2 ถุง สรุปได้ว่าเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอสามารถป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในพืชได้โดยใช้สารอินทรีย์ เช่น IS นอกจากนี้ควรใช้ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบที่เหมาะสม เช่น FK1 เพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุดซึ่งสามารถผสมทั้ง IS และ FK1 ฉีดพ่นไปพร้อมกันได้ เมื่อใช้มาตรการเหล่านี้เกษตรกรสามารถปกป้องพืชของตนจากโรคเชื้อราและเพลิดเพลินกับการเก็บเกี่ยวส้มโอที่หวานฉ่ำได้มากมาย
ปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่า โตไว ใบเขียวเข้ม เปิดตาดอก เร่งราก ช่วยติดผล เพิ่มผลผลิต ผลโต คุณภาพดี ทนแล้ง ทนโรค ปุ๋ยทางใบ FK1 ใช้ได้กับทุกพืช เห็นผลไวชัวร์ 100% คุ้มค่าบรรจุ 2 กิโลกรัม ใช้ได้ 5-10 ไร่ ของแท้ต้องมีทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตร ธาตุอาหารหลักสูงกว่า สูงกว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำชัวร์ สูงกว่าอะมิโนทุกชนิดชัวร์ สูงกว่าน้ำหมักทุกชนิดแน่นอน ส่งเข้าตรวจกับห้องแลบ เปรียบเทียบได้เลย มีไนโตรเจนสูง พืชจึงโตไวที่สุด สร้างคลอโรฟิลล์ใบเขียวเข้ม สร้างพลังงานให้พืชสูงสุด มีฟอสฟอรัสสูง ฟอสฟอรัสคือเบอร์หนึ่ง ที่จะทำให้ระบบรากแข็งแรง และเปิดตาดอกเร่งติดผลดีกว่าอาหารเสริมพืชชัวร์เพราะนี่คือธาตุอาหารหลักตรงๆ มีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมคือที่สุดของการเพิ่มผลผลิตและต้านโรค พืชโตไว น้ำหนักดี มีคุณภาพ มีแมกนีเซียมสูง และยังมีซิงค์สูง ยังมีสารลดแรงตรึงผิว และสารจับใบในตัว ปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่า โตไว ใบเขียวเข้ม เปิดตาดอก เร่งราก ช่วยติดผล เพิ่มผลผลิต ผลโต คุณภาพดี ทนแล้ง ทนโรค หากท่านกำลังมองหาโรงงานเพื่อผลิตปุ๋ยและยา พร้อมกับต้องการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวท่านเอง โปรดฟังทางนี้นะคะ บริษัท IFK Lab รับจ้างผลิต รับสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า OEM ODM ผลิตปุ๋ยเพื่อขายในประเทศ ผลิตปุ๋ยเพื่อการส่งออก และรับตัวแทนจำหน่าย มีบริการให้ลูกค้าเลือกแบรนด์สินค้าที่เราจดหรือเตรียมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วในการที่ลูกค้าจะสามารถออกผลิตภัณฑ์ให้พร้อมจำหน่ายได้อย่างรวดเร็ว หรือบริการจดแบรนด์ใหม่ตามความต้องการของลูกค้าก็ได้เช่นกันนะคะ เราให้บริการทุกอย่างครบจบในที่เดียวนะคะ บริการตั้งแต่ขึ้นทะเบียนปุ๋ย ผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเม็ด ยาปราบศัตรูพืช และเราบริการขึ้นทะเบียนการส่งออกให้กับลูกค้าด้วย ผลิตตั้งแต่ต้นจนจบด้วยโรงงาน 3 โรงงานที่ได้มาตรฐาน ISO และเรามีห้องแลบมาตรฐาน ISO IEC 17025 หลังจากที่เราผลิตขึ้นทะเบียนสินค้าให้กับลูกค้าแล้ว ลูกค้าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายในราคาย่อมเยาแต่คุณภาพสูง เพราะเราคือโรงงานผู้ผลิตขนาดใหญ่ ที่เราให้บริการรับจดสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าเป็นหลายร้อยแบรนด์แล้วนะคะ ที่ผลิตกับโรงงานของเรานะคะ เราบริการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องที่สำคัญ เราให้บริการข้อมูลเชิงวิชาการด้านการเกษตร ให้กับลูกค้าที่มาจ้างเราผลิต เพื่อให้ลูกค้าสามารถมีความรู้ไปแนะนำลูกค้าของตัวท่านเองได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะคะ สินค้าที่ออกจากโรงงานของเราจะได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากกรมวิชาการเกษตร ห้องแลบของเราได้มาตรฐาน ISO/IEC 17025 นอกจากนั้นนะคะ เรายังให้บริการวิเคราะห์ดิน ปุ๋ย พืช รวดเร็วแม่นยำ ได้รับบริการภายใน 96 ชั่วโมง นอกจากนั้นนะคะ การตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยของเราทุกล็อต ตรวจสอบวิเคราะห์เคมีและคุณภาพของปุ๋ยเข้มงวดทุกล็อต ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เครื่องจักรของเราทันสมัยและควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เราผสมปุ๋ยเนี่ยเราเบ้าทีละกระสอบ ไม่ได้ผลิตทีละเยอะๆแล้วมาตักแบ่งลงกระสอบนะคะไม่นะคะ สายพานการผลิตออกมาลงกระสอบเนี่ยตรวจสอบมาตรฐานทุกกระสอบที่บรรจุได้เลือกได้ตั้งแต่บรรจุ ถ้าเป็นแบบเม็ดก็ 25 โลหรือ 50 กิโล ถ้าเป็นแบบน้ำก็เริ่มต้นตั้งแต่แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะ พูดง่ายๆ แค่สั่งเราทำให้ลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ มาตรฐานการผลิตของเราระดับสากล ISO 9001/2015 นะคะ เราบริการขึ้นทะเบียนและจดเครื่องหมายการค้า ออกแบบโลโก้ บรรจุภัณฑ์ ฉลากสินค้า สติกเกอร์โบรชัวร์และสื่อสิ่งพิมพ์ที่สำคัญนะคะ เราออกแบบให้ลูกค้าถูกต้องตามกฎของกรมวิชาการเกษตรนะคะ เวลานำสินค้าของเรา ที่เราผลิตให้ไปขายเนี่ยรับรองถูกกฎหมายขายได้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะ เรามีบริการ packaging และ Delivery คือการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าจากโรงงานไปถึงปลายทางที่ลูกค้าเป็นผู้แจ้งเรานะคะ กลุ่มบริษัทของเราประกอบด้วย 3 กลุ่มนะคะ มี IFK Lab เนี่ยจะเป็นบริษัทที่วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ และให้ข้อมูลเชิงวิชาการโดยเฉพาะโรงงานของเราก็คือบริษัท Ionic เป็นโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะ แล้วก็กลุ่ม FK Group นะคะ เป็นผู้ค้าปลีกค้าส่ง รับ OEM ODM แบรนด์นะคะ หากท่านต้องการที่จะผลิตสินค้าด้วยแบรนด์ของตัวท่านเอง โปรดไว้วางใจเรานะคะ บริษัท IFK Lab สัมผัสความเป็นผู้นำทางธุรกิจเกษตร แค่คุณมีฝันเริ่มที่เรา เราพร้อมมอบโอกาสและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากลให้กับลูกค้าทุกท่าน สนใจสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเอง ทั้งปุ๋ยและยาติดต่อเราได้นะคะที่เบอร์ 0905928614 0905928614 หรือจะสอบถามข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจสร้างแบรนด์และผลิตจำหน่ายสินค้ากับโรงงาน ติดต่อเราได้ เราพร้อมให้คำแนะนำลูกค้าทุกๆท่าน.